วัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จนเน่าน่ะก็มี
สาวอีสานซำน้อยพามาเก็บเห็ด มึงเนี่ย นั่นน่ะเห็นปะ เห็นอีกดอกหนึ่ง พูนอีกดอกหนึ่งค่ะ แดงแดงหุ่นหุ่น ไปมาเก็บกันเลย ดอกงามแฮง อืม ดอกสวยมาก ถ่ายรูปเนี่ย อ่า โอเค มันมีอีกแน่นอน ไปเอาอีกจ้า เอาอีกจ้า เอาอีกเหยียบเหยียบ เหยียบมันนางเหยียบนะจ๊ะ ว้าว อุ้ย ดอกใหญ่แห้งเนี่ย พอดีเตรียมยังมาเลยสุดกับแบบ
นี่กัดสอด
ยุ่งกระไหล
นี่เขาถิ่มเบิดเห็นมั้งไง
โอ้ยเป็นไงโอ้ยไผมาเคลียร์เนาะ
มั้งไงนี่ นี่ นี่ นี่
ไม่มีไผหูมันออก
ดูนะ กลุ่มใหญ่แห้ง ไปตอง
ไม่อย่าไปตองเด้อ ไป
นี่เขาถิ่มที่ก็ได้
โอ้ย ใส่ โอ้ย มันเห่าโอ้ได้ปะ โอ้เอาไปเลย
บัดนี้อันบ่เท่าบัด
สองดอกโอ้แบบ
สาม
โอ้สามดอกอะ แบบสวยงามเลยอะ ว้าว มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดนำกันเด้อเลยลิจึงลิจี
ไปบันตะของเมีย
นี่จ้านี่จ้าข้างหลังนี่จ้า
ฮะ
ข้างหลังนี่วะ
เอ้ย
เออดอกนี้เมียเห็นแล้วนี่ละตัวนี้ละข้างล่างเห็นแล้วก็ตัวเทิงๆไปหันนะ
อืมนี่ดิเงา
อู้แต่บ่ได้เห็นหลายปานนี้เห็นแค่ดอกเดียว
น่ะ
โอ้โหดอกใหญ่แฮง โอ้ my god โอ้ my god
เห็ดเฒ่า
โอ้ถ้าเฮาบ่มานี่เปื่อยเบิด โอ้ my god ทองฝ่ามืออ่ะ
ว้าว
โอ้ my god
ว้าว
ดอกนี้ให้เงี้ย
ไปไปบ้างไว้ยังมูกัน
ไปไป นั่นละ
เอากองไว้นี่ก่อนเนาะ
สองดอก เออสองดอก
ว้าวดอกเดียวใส่ดอกที่สอง
นั่นเลยเรื่อง ว้าว อ่าอุ้เถาละ โอ้ my gosh ว้าวว้าวว้าว my god ดูดิ
เอาไป
สวยงามมาก
ไปกองไว้กันเลย
โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆโอ้ โอ้เฒ่า
มีดอกนึง เออมาได้อยู่ตรง
นี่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 ดอกนึง นี่ดอกนึง นี่ดอกนึง
เฮ้ย
อืม
โอ้ตายตาย
เฒ่าอ่ะ
โอ้จะเสียดาย
เฒ่าโอ้ย
เสีย
ปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้คนสิเห็น <laughs> บู๊ยมันเฒ่า เสียดายแค่พอเห็ดเฒ่า เห็นบ่พี่น้องเห็นเห็ดไข่บ่ โอ้ดอกแงแฮมบ่ ไอ้ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว
เอาละ โอ้
ดอกหนึ่งพี่น้อง
ว้า
ว้า
ว
วมันโอ้ยมันแตกมันอย่าเกิดแฮง
มันแข็ง
มันแห้งมันมันมาถือฝนเป็นจั่งใด
อ๋อแค่
อือ อ่อนดอกแฮง เนี่ย